สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนี่เป็นครั้งแรกของว่าหวีเฮาที่มาที่สำนักถังและเขาทำได้เพียงตามเส้นทางบนแผนที่ดังนั้นเขาจึงเสียเวลาไปมากในการค้นหามันเขาใช้เวลา1ชั่วโมงเต็มก่อนที่ว่าหวีเฮาจะพบกับสำนักถังเขาสามารถมองเห็นกำแพงชั้นนอกของสำนักถังได้จากระยะไกลกำแพงสีแดงเข้มสูงกว่า 20 ฟุตและขยายออกไปอย่างน้อย 100 เมตรตามถนนประตูหลักของสำนักถังสูง 30 ฟุตมีกระดานจารึกขนาดยักษ์แขวนอยู่ด้านบนพร้อมกับคำว่าสำนักถังที่ถูกประทับไว้อย่างกล้าหาญเมื่อฮั่วหวีเฮาเห็นลายเซ็นที่อยู่ใต้กระดานที่จารึกไว้อารมณ์ของเขาก็พุ่งพล่านและคลื่นแห่งความรู้สึกก็ซัดเข้าหาเขาลายเซ็นนั้นเขียนว่ามู่เอินผู้อาวุโสมู่เป็นคนที่เขียนคำสองคำนี้ก่อนที่เขาจะจากไปฮั่วหวีเฮาระลึกถึงผู้อาวุโสมู่เมื่อเขาได้เห็นคำสองคำนี้และเขาก็คิดถึงอาจารย์คนหนึ่งที่เพิ่งจากไปขณะที่ความเศร้าโศกและความโศกเศร้าก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาว่าหวีเฮาพึมพำเบาๆว่า
อาจารย์
และร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยในขณะนี้ประตูหลักของสำนักถังก็เปิดออกและผู้หญิงคนหนึ่งก็ก้าวออกมาเผชิญหน้ากับฮั่วหวีเฮาโดยตรง
นานา
ว่าหวีเฮาอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเมื่อเขาเห็นนางนาน่ารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นเขานางก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสองก้าวแล้วคุกเข่าลงข้างหนึ่งนางพูดขึ้นว่า
ผู้มีพระคุณ
ว่าหวีเฮารู้สึกประหลาดใจและรีบก้าวไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงคำทักทายของนางว่าหวีเฮาพูดขึ้นว่า
เจ้าทำอะไรนานาลุกขึ้นเร็ว
นาน่าปฏิเสธที่จะลุกขึ้นนางส่ายหัวอย่างแรงขณะที่ขอบตาของนางเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงว่าหวีเฮาก้าวไปด้านหน้าและจับแขนของนางไว้และพานางลุกขึ้นเขาพูดว่า
เจ้าสบายดีไหมนานาอย่าร้องไห้สิ
นาน่าเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาจากใบหน้าของนางและจ้องลึกไปในดวงตาของว่าหวีเฮาขณะที่นางพูดว่า
ข้าจะไม่มีวันลืมว่าท่านสร้างชีวิตข้าขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรและท่านได้ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าได้อย่างไรข้าเพิ่งค้นพบว่าความสุขเป็นอย่างไรเมื่อข้ามาที่สำนักถังผู้มีพระคุณท่านช่วยให้วิญญาณของพ่อแม่ข้าได้พักผ่อนอย่างสงบสุขและท่านได้ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าข้าจะเป็นผู้รับใช้ของท่านและเป็นทาสของท่านไปตลอดชีวิตเพื่อตอบแทนความเมตตาของท่าน
ผิวของนาน่าดูดีขึ้นกว่าครั้งก่อนมากและร่างกายของนางก็เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในขณะที่สภาพจิตใจของนางก็แตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างมากว่าหวีเฮาตระหนักได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเขาก็หัวเราะเบาๆในขณะที่พูดว่า
ข้าคิดว่าเจ้าไม่มีความสุขที่สำนักถังเมื่อข้าเห็นเจ้าร้องไห้อย่าพูดถึงการตอบแทนและอะไรอีกในอนาคตเข้าใจไหมจริงๆแล้วเจ้าอายุมากกว่าข้านิดหน่อยดังนั้นเจ้าสามารถเรียกข้าด้วยชื่อของข้าข้าก็จะทำแบบเดียวกันตอนนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักถังแล้วนั่นหมายความว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
นาน่าปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและกล่าวว่า
ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรบ่าวต้องเคารพนายของเขาข้าจะเรียกชื่อนายของข้าได้อย่างไรข้าจะให้เกียรติกับสิ่งที่ข้าพูดตอนนี้ท่านไม่ได้กำลังทดสอบข้าใช่ไหม
ว่าหวีเฮาหัวเราะและพูดว่า
เจ้าคิดมากเกินไปนานาฟังข้านะถ้าหากว่าเจ้ายืนการที่จะมองข้าเป็นเจ้านายของเจ้านั่นหมายความว่าเจ้าจะไม่มีวันลืมอดีตถ้าหากเป็นเช่นนั้นเจ้าจะไม่มีความสุขอย่างแท้จริงเจ้าเข้าใจไหมข้าไม่ได้ช่วยเจ้าในตอนนั้นเพราะข้าต้องการให้เจ้าเป็นคนรับใช้ของข้าข้าช่วยเจ้าเพราะข้าต้องการช่วยคนที่มีภูมิหลังและประสบการณ์ชีวิตคล้ายๆกับข้าจริงๆประสบการณ์ในวัยเด็กของข้าก็คล้ายกับของเจ้าข้าก็สูญเสียแม่อันเป็นที่รักของข้าไปด้วยชีวิตของเราเชื่อมโยงกันแล้วข้าจะเป็นนายของเจ้าได้อย่างไร ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนี่เป็นการเริ่มต้นใหม่มันจะดีกว่าที่เจ้าจะลืมอดีตเจ้าได้เข้าร่วมสำนักถังและเจ้าได้มีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งและนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เจ้าสามารถทำได้เพื่อข้า
นาน่าอยากจะพูดอะไรอีกแต่นางจับสายตาที่แน่วแน่ของฮั่วหวีเฮาและกลืนคำพูดของนาง
ผู้มีพระคุณอะไรเนาะเจ้ายังจะเรียกข้าแบบนั้นอีกเหรอ
ฮั่วหวีเฮาพูดด้วยสีหน้าจริงจังนาน่าพูดอย่างเชื่องช้าว่าหวีเฮาฮั่วหวีเฮายิ้มและพูดว่า
ถูกต้องเจ้าจะออกไปทำธุระอะไรหรือไม่เจ้าไปเถอะพี่น้องของข้าอยู่ที่นี่ใช่ไหม
นาน่าพยักหน้าและตอบว่าศิษย์พี่เป้ยอยู่ที่นี่ท่านควรเข้าไปข้างใน
อย่าใช้คำว่าท่าน
ว่าหวีเฮาเตือนนาน่าอีกครั้งและโบกมือลานางก่อนที่เขาจะก้าวเข้าไปสู่สำนักถังเขากระตือรือร้นเกินไปที่จะพบเพื่อนของเขารอยยิ้มหวานผุดขึ้นบนใบหน้าของนาน่าขณะที่เห็นว่าหวีเฮาเดินผ่านประตูเข้าไปข้างในนางพึมพำภายใต้ลมหายใจของนางว่าท่านไม่ต้องการให้ข้าเรียกท่านอย่างนั้นข้าก็จะเรียกท่านในใจของข้าอย่างไรก็ตามข้าตัดสินใจแล้วว่าท่านเป็นเจ้านายของข้านี่คือสิ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงท่านไม่สามารถควบคุมสิ่งนี้สำหรับข้าได้ขณะที่นางพูดนางก็หันกลับมาและจากไปอย่างมีความสุขหลังจากที่ว่าหวีเฮาเข้ามาข้างในสำนักถังแล้วเขาไม่เห็นลานกว้างลานด้านหน้ามีขนาดเล็กและมีห้องทั้งสองด้านและมีการตกแต่งไม่มากนักซึ่งแตกต่างจากข้างนอกพื้นที่ส่วนใหญ่ใส่สร้างห้องเมื่อเห็นฮั่วหวีเฮาเข้ามาชายหนุ่มสองคนก็เดินมาขวางทางเขาชายหนุ่มคนหนึ่งมีอายุประมาณ20 ปีถามฮั่วหวีเฮาว่าเจ้าต้องการอะไรฮั่วหวีเฮาหัวเราะและพูดว่า
ข้าต้องการกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอชายหนุ่มตกตะลึงชั่วขณะฮั่วหวีเฮาตอบว่า
ข้าชื่อว่าหวีเฮาและข้าก็เป็นสมาชิกของสำนักถังด้วยเป้ยเป้ยเป็นพี่ใหญ่ของข้าเขาอยู่ไหม
ชายหนุ่มสองคนในชุดขาวต่างก็แสดงความประหลาดใจเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดชายหนุ่มที่พูดก่อนหน้านี้กล่าวว่า
ท่านเป็นพี่หกของเราใช่ไหมพี่ใหญ่อยู่ทางนี้ข้าจะพาท่านเข้าไปข้างใน
ฮั่วหวีเฮาหัวเราะและพูดอย่างถ่อมตัวว่า
ข้าอาจจะอายุไม่มากเท่ากับพวกท่านดังนั้นไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าพี่หกแค่เรียกชื่อข้าก็พอ
ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆเลยพูดว่า
ไม่ได้หรอกพี่หกพี่ใหญ่บอกว่าการเข้ามาสำนักเราต้องเรียงตามลำดับของผู้อาวุโสนอกจากนี้เรายังเป็นเพียงศิษย์ที่ลงทะเบียนเท่านั้นและเราจะกลายเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการหลังจากผ่านการประเมินของสำนักแล้วเท่านั้น
ว่าบีเฮารู้สึกเสียวซ่าในใจดูเหมือนว่าพี่ใหญ่ของเขาได้กำหนดกฎเกณฑ์ภายในสำนักแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีเขาไม่พูดอะไรอีกและเดินเข้าไปในลานที่2ภายใต้การนำของชายหนุ่มลานสนามที่2กว้างขวางกว่ามากกว้างอย่างน้อย300ตารางเมตรและยังมีห้องอยู่ทั้งสองด้านโดยมีโครงสร้างสูงตระหง่านอยู่ด้านหน้ากระดานจารึกห้อยลงมาจากด้านบนซึ่งเขียนว่าห้องประชุมก่อนที่ฮั่วหวีเฮาจะไปถึงเขาได้ยินเสียงหัวเราะมาจากห้องประชุมเขาไม่สามารถระงับความหลงไหลและความอบอุ่นในหัวใจของเขาได้อีกต่อไปในขณะที่เขารีบพุ่งไปข้างหน้าและรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องประชุมในขณะนี้มีคน3คนอยู่ภายในห้องหนึ่งในนั้นคือเหอไส้โถที่กลับมาเร็วกว่าเขาและเป็นคนที่หัวเราะและอีก2คนคือเป้ยเป้ยและสุยสันสือว่าหวีเฮารีบวิ่งไปข้างหน้าและตะโกนออกมาว่า
พี่ใหญ่พี่รองพี่สาม
เมื่อสุยสันสือและเป้ยเป้ยเห็นฮั่วหวีเฮาที่กำลังวิ่งเข้ามาพวกเขาก็ดีใจมากพวกเขาก็รีบไปข้างหน้าพร้อมกับเหอไส้โถพวกเขาทั้ง4คนกอดกันอย่างอบอุ่นพวกเขาทั้ง4คนไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของพวกเขาได้เป็นเวลานานและต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่พวกเขาจะสามารถควบคุมตัวเองได้เป้ยเป้ยมองไปที่ฮั่วหวีเฮาด้วยรอยยิ้มจางๆและพูดว่า
ศิษย์น้องในที่สุดเจ้าก็กลับมา2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งแล้ว
ฮั่วหวีเฮาพยักหน้าอย่างแรงและพูดว่า
ใช่แล้ว2 ปีครึ่งข้าอยากกลับบ้านมานานแล้ว แต่ว่าโครงการแลกเปลี่ยนใช้เวลานานมากกว่าจะเสร็จสิ้นข้าคิดถึงทุกคนมากพี่ใหญ่ ทุกคนสบายดีไหม
เป้ยเป้ยยิ้มและกล่าวว่า
พวกเราทุกคนเก่งมาก เป็นยังไงบ้าง สำนักถังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
ฮั่วหวีเฮาเก่าอย่างจริงใจว่า
ขอบคุณสำหรับความลำบากของศิษย์พี่ใหญ่และพี่สามข้าไม่คิดว่าเราจะสามารถมีอาณาเขตเป็นของตัวเองได้ ภายในเวลาเพียง2 ปี แม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์ แต่มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เป้ยเป้ยกล่าวว่า
พวกเรากำลังรอให้เจ้ากลับมา และให้เจ้าดูแลสถานการณ์โดยรวมต่อ เจ้าต้องรับหน้าที่ดูแลสำนักถังในอนาคต ข้างั้นเหรอ
ฮั่วหวีเฮาพังงาเขาส่ายหัวอย่างแรงแล้วพูดว่า
ไม่ไม่ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร มันควรจะเป็นพี่รองและพี่สามที่จะรับผิดชอบสถานการณ์โดยรวม
สวยซันซือหัวเราะและพูดว่า
<laughs> เป็นอย่างที่ข้าพูดไหม ข้ารู้ว่าเด็กคนนี้จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของเขา ใครจะทำแทนเจ้าสำหรับงานที่เหน็ดเหนื่อยนี้
เป้ยเป้ยกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า
การพัฒนาของสำนักถังในอนาคตจะเน้นไปที่อาวุธวิญญาณเป็นหลัก และทางเหือไส้โถและเจ้าต่างก็เป็นวิศวกรวิญญาณ
ฮั่วหวีเฮากล่าวว่า
ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยสำนักถังของเรา อย่างไรก็ตาม มีเพียงท่านเท่านั้นที่จะสามารถรับผิดชอบสถานการณ์โดยรวมของสำนักถังได้ ข้าสามารถรับผิดชอบในการสร้างอาวุธวิญญาณ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องได้ แต่ข้าไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับการประสานงาน และการจัดการสำนัก
เป้ยเป้ยก็หัวเราะและพูดว่า
ข้าก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน ข้าจะเข้าใจมันตามธรรมชาติ ถ้าหากข้าพยายามมากกว่านี้ เอาล่ะเจ้าเพิ่งกลับมาจากการเดินทางที่ยาวนาน ดังนั้นอย่าพูดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดเลย นั่งลงและพักผ่อน
ฮั่วหวีเฮาตอบตกลงอย่างมีความสุขและนั่งลงด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเขาก็มีเวลาสำรวจแผนผังของห้องประชุม แผนผังของห้องเรียบง่าย และไม่ซับซ้อน มีโต๊ะยาวอยู่ตรงกลาง มีเก้าอี้ 20 ตัวอยู่ทั้งสองข้าง ที่นั่งหลักอยู่ทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางทิศใต้หัวเชโถกล่าวว่า
พี่ใหญ่สำนักถังของเราพัฒนาไปได้ไกลมากแค่ไหนแล้ว บอกข้าเลยศิษย์น้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม
เป้ยเป้ยพยักหน้าและตอบว่า
สำนักถังกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และความเร็วของมันก็เกินกว่าความคาดหมายของข้า ภาพร่างที่ศิษย์น้องส่งมา เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ภาพร่างที่ฮั่วหวีเฮาบันทึกไว้ในโรงเรียนวิศวกรวิญญาณ ราชวงศ์สุริยันจันทรานั้นทั้งหมดถูกส่งมายังเป้ยเป้ยและเป้ยเป้ยได้ทำสำเนาแต่ละอันก่อนที่เขาจะส่งมอบไปยังโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตอนนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีภาพร่างทั้งหมดของอาวุธวิญญาณที่โรงเรียนสุริยันจันทรามีอยู่ แต่ว่าอาวุธวิญญาณหลายอย่างที่ออกแบบโดยฮั่วหวีเฮานั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะสำนักถังเท่านั้นและอยู่ที่สำนักถังเท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากที่เป้ยเป้ยพูดคุยกับฮั่วหวีเฮาผ่านจดหมายและหลังจากพวกเขาอธิบายเหตุผลของพวกเขาไปที่หอเทพสมุทรแล้ว ในท้ายที่สุดสำนักถังก็ต้องการเงินทุน หากพวกเขาต้องการพัฒนาสำนักมีเพียงเงินทุนเท่านั้นที่สามารถสรรหาผู้มีพรสวรรค์และอัจฉริยะได้มากขึ้น เพื่อพวกเขาจะได้พัฒนาให้ดีขึ้นได้ ตอนนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้กลายเป็นผู้สนับสนุน และทุนสำรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสำนักถัง โรงเรียนได้จัดหาเงินให้กับพวกเขาล่วงหน้า และพวกเขาก็เสนอชื่อนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากทั้งฝ่ายนอกและฝ่ายในที่ไม่มีสำนัก ถ้าหากนักเรียนเหล่านี้เต็มใจ พวกเขาสามารถเข้าร่วมกับสำนักถังได้ พวกเขาเพิ่งเริ่มต้น จึงมีนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่ต้องการเข้าร่วมกับสำนักถัง อย่างไรก็ตาม หลังจากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสาขาอาวุธวิญญาณของโรงเรียนเสือไหลเคอร์สำนักถังจะกลายเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ นี่เป็นโอกาสที่เป้ยเป้ยเข้าใจ ด้วยความเข้าใจอันเฉียบแหลมของเขาโรงเรียนก็คือโรงเรียนโรงเรียนสามารถหล่อเลี้ยงอัจฉริยะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แต่ว่าก็ไม่สามารถรักษาพวกเขาไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่เพิ่งจบการศึกษาจากฝ่ายนอกซึ่งพวกเขาจะสามารถออกไปได้หลังจากที่จบการศึกษา6ปีหากพวกเขาไม่สามารถเข้าสู่ฝ่ายในได้อย่างไรก็ตามสำนักนั้นแตกต่างกันการเป็นลูกศิษย์ของสำนักนั้นสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตตราบใดที่สำนักมีพลังเพียงพอและพวกเขาสามารถจัดหาสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการฝึกฝนและความมั่นคงทางการเงินจากนั้นพวกเขาจะสามารถรักษาผู้ที่มีพรสวรรค์และอัจฉริยะเหล่านั้นไว้ได้โดยไม่มีกำหนดด้วยเหตุนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงวางแผนก่อตั้งสำนักของตนเองก่อนที่ผู้อาวุโสมู่จะจากไปอย่างไรก็ตามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นมีชื่อเสียงมากเกินไปการก่อตั้งสำนักสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซึ่งจะดึงดูดความขัดแย้งและปัญหาได้อย่างแน่นอนสำหรับสำนักถังนั้นแตกต่างออกไปสำนักถังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเชื่อมโยงกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อย่างแยกไม่ออกการสร้างสำนักถังขึ้นมาใหม่ด้วยโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เห็นได้ชัดว่าการสนับสนุนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวสิ่งที่เป้ยเป้ยเสียใจมากที่สุดคือเขาไม่สามารถยืนยันทุกอย่างได้ในวันนั้นดังนั้นเขาจึงไม่สามารถบอกข่าวดีนี้ให้ทางยารู้ได้และเขาต้องการให้แน่ใจว่าทุกอย่างได้รับการยืนยันและพร้อมแล้วเขาจะค่อยเซอร์ไพรส์นางอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดคิดว่าทางยาจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแบบนี้เป้ยเป้ยพูดต่อว่าเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ